กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ID ของน้องอยากกินไก่ไก่นะครับก็วันนี้มาแปลกหน่อยเพราะว่าวันนี้มาในแพลตฟอร์มของ Free Fire Max นะครับก็มาใน Free Fire Max เอ้ย CC อยู่ Master เคยอยู่ขึ้น Master ไม่รู้ว่าแกเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคือเคยขึ้น2รอบ2ซีซั่นเลยนะ skill ตัวละครมี skill ตัวละครน้องเขาน่าจะกำลังฟาร์มเป็น skill ปลุกพลังนะคาดว่าถึงใช้ตัวนี้ไปไม่ก็เล่น C4 เนี่ยแหละ แล้วก็แบบขว้างระเบิดแรงขึ้นอะไรขนาดนี้แต่วันนี้ก็มาใน Free Fire Max ก็จะมาดัน FC ให้เหมือนเดิมนะครับ ID นี้ดันฟรีเช่นเคยนะครับผมโอเคจัดไปให้นะน้องคนนี้เลยนะขึ้น Master ให้เลยจัดให้เลยนะครับผมกับ ID นี้ของ skill ผมขอ set skill แป๊บหนึ่งนะครับผมก็เล่นใน Free Fire Max อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่าผมแค่ไม่ได้เล่นใน Free Fire Max เลย ก็รู้สึกคิดถึงนิดนึงก็อยากกลับมาเล่นใน Free Fire Max นะครับผมก็ขอ ID เดียวไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้ดีเหมือนใน Free Fire ธรรมดาไหมเพราะว่า เวลายิงเวลาเสียงเท้ามันไม่เหมือนกันนะแบบเวลาปีนหน้าต่างมันเสียงไม่เหมือนกันเวลาเสียงปืนผมไม่รู้ว่ามันคือเสียงปืนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเสียงสกาธรรมดากับสกาใน Free Fire Max มันไม่เหมือนกันนะผมอาจจะแยกไม่ค่อยออกก็ลองเล่นดูฝีมือผมอาจจะ drop ลงนิดนึงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็ขออภัยในมาณที่นี้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม ก็ชุดประมาณนี้เลยชุดมีน้อยมากชุดมี62ชุดนะชุดมีน้อยมากแต่เน้นคุณภาพผมบอกเลยว่าแบบขึ้นมาขึ้น CC ขึ้น Master อันนี้ใช่ท่าใส่รัก Master ใช่ไหมเนี่ยไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม นั่นแหละว่าแล้วขึ้น Master นะครับผมโอ้โห ไปกันต่อนะครับผม ไปดูอัปเกรดปืนอัปเกรดปืนไม่มีเลยนะไปดูปืนธรรมดา skin นี่มัน skin ปืนเริ่มต้นเลยเนี่ยโอ้โหจัดแล้วจัดแล้ว จังหวะนี้นะ skin ปืนเริ่มต้นขึ้น rank Master ID นี้ผมบอกเลย skin ปืนเริ่มต้นนะ skin ปืนแบบว่าแจกอะไรเงี้ย ของประมาณนี้เลย ไปดู shotgun นะครับผม ของ SMG ประมาณนี้ต้องดู shotgun นี่มัน shotgun พอเล่นได้อยู่พอเล่นได้อยู่ผมเปลี่ยนไปลูกซองดำดีกว่าลูกซองลดอัตราการยิงผมไม่เล่นนะผมบอกเลยนะมันยิงช้าอยู่แล้วให้มันลดอัตราการยิงอีกโอ้โหจะยิงช้ามันเต่าผมก็ไม่เอานะประมาณนี้เลย ขอประมาณนี้ไปกันต่อไปกันเลยนะครับผมไปยิงศัตรูอะไร
สำหรับใครที่สนใจอยากซื้อขายรหัส ID Free Fire และ ROV นี่เลยเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปซื้อขาย ID น้องต้องการใช้เงิน หรือต้องการหารหัสสวยๆ เข้ามาที่เพจเราได้เลยซุปเปอร์ไก่ช็อป ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
ปืน ตายหนึ่งเอาปืนเริ่มต้นไปตบพวก Master นะ ปืนเริ่มต้นตบ Master เอาดิ หัวแตก มาดิ ตายหนึ่งตายหนึ่ง
Double kill.
เสียงเท้ามันยังไงไม่รู้อะมาดิ ตายหนึ่ง ผมไม่ได้โหลดชุดนะมันอาจจะเห็นเป็นชุดบอทนะคุณผู้ชมตายหนึ่ง
Triple kill. Quadra kill.
เอ้ยยิงไม่ตายเอ้าโหเผลอกดดับหน้าจอโอ้ บวก42ตามเมื่อกี้น่ะตามเมื่อกี้บวก42ผมเผลอกดดับหน้าจอ หัวแตก ผมไม่ได้โหลดชุดนะมันอาจจะเห็นเป็นชุดบอทนะ ตายหนึ่ง มาดิมาดิ มาตายหนึ่ง สวย
Double kill.
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหนี่ไม่ให้ชุบเลยตายนึง นี่ก็จะไม่ให้ปั๊มยาเลยโอ้โหยิงไปดิ
Triple kill.
โอ้แตกโอ้โหไม่ตาย มาดิตายนึง โอ้โหยิงอย่างช้า ยิงโคตรช้าเลย
Dominating.
บวก27นะ ตายหนึ่ง โอ้โห โอ้โหระยะนี้ต้องแดงแป๊ดโอ้โหทำไมมันยิงแค่เนี้ย เออแดงแป๊ด เอาว่ะเอาว่ะ เออแดงแป๊ด มาดิเออแดงแป๊ด ไอ้ระยะนี้ต้องแดงแป๊ดดิเอ้ย หัวแตก มาดิมาดิ เออแดงแป๊ด
อุ๊ยมีตัว
มาดิมาดิ
Double kill.
มีไหมมีไหม เออแดงแป๊ดอุ้ยอุ้ย มาดูตาเนี่ยนะผม บวก24ไปกันต่อนะ แดง เอ้ยผมชอบเสียงลูกซองใน Free Fire Max นะ ตายสอง สวย
Double kill.
มีไหม หัวแตกอุ้ยแดงว่ะแดงว่ะ skin เริ่มต้นนะผมบอกไว้ก่อน
Triple kill.
skin แจกนะ ตกแคนไปหลายเยอะแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่มีไอวอ บวก19ไปกันต่อ หัวแตก หัวแตกไอ้ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง เฮ้ยยิงช้าจัดเลย ไอ้โอ้ถ้าลั่นสองมันแตกแล้วเนี่ย อันหนาจัดนะผู้ชมทำพ่อผมมีลั่นสองผมชุบมันได้นะ เอาหัวแตกไปดิมาดิมาดิโอ้ยหลังเข้า เยอะจัด หัวแตก ตายหนึ่ง หัวแตก ตายหนึ่งหัวแตก ตายหนึ่งตายหนึ่ง
Unstoppable.
มีไหมมาดิ หัวแตกหนึ่ง ตอนนี้บวก22ไปกันต่อนะ ตายหนึ่ง มาดิมาดิ ตายสอง หัวตายหนึ่ง บวก18ไปกันต่อนะ หัวแตกหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งนะอุ้ยหลังเข้าหลังเข้า โอ้ย reflex นะ reflex นะหัวแตก reflex ตายหนึ่ง มาดินะดิหัวที่สามอยากได้หัวที่สามมาดิ มาดิ
Triple kill.
หมดตี ไอ้นั่นนะ มาดิสกาเริ่มต้นอ่ะจะสู้เหรอ ตบให้หมดเลยพวกมิลัน2เนี่ย ไปหนึ่ง มาดิหัวแตก
Unstoppable!
ไอ้หัวแตก ตบให้หมดเลยพวกมาสเตอร์ชื่อชัยลัน2เนี่ย เฮ้ยไม่ทันว่ะบวก30นะ หัวแตกอุ้ยแดงแป๊ด มาดิ ยิงไปยิงไปยิงไปตาย ตายหนึ่งโอ้ไม่ฟังเสียงเท้าตายไปดิ สวย
Triple kill.
มาดินี่ขนาดให้เปิดก่อนนะเนี่ย หัวแตก หัวแตก ซ้ำเลยซ้ำเลยสวย มีไหม
Unstoppable!
เอามาดิเอามาดิลงมาดิลงมาดิแดงแปดเอาเสียชีวิตเฉย บวก32ไปกันต่อนะ ตายหัวแตก ตายนะครับผมตายตาย หัวแตกเนี่ย skill เริ่มต้นน่ะ หัวแตกตายหนึ่ง สวย
Triple kill.
มาดูตาแน่นะผม ตาในบวก20มาไปกันต่อนะ โอ้ย เอ้ยยิงหัวไม่โดนเลย โอ้ยระยะนี่มันต้องแดงนะ เฮ้ยผมยิงฝีมือผมตกว่ะ มาดิไอ้นี่บอกยัดจังเลยหัวแตกไปดิ สวย
Double kill.
มีไหมมีไหม อันนั้นน่ะโอ้ยยิงไม่โดน ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งนะ
Triple kill.
โอ้ยไม่มีของเลยอะ ตายได้บวก17ไปกันต่อนะครับผม หัวแตกนะครับผมตายหนึ่งตายหนึ่ง หัวแตก มีไหม ตายหนึ่งหมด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 บวก21ไปกันต่อนะหัวเรือทับโบอะไรเนี่ยหัวเรือทับโบไม่ใช่เทอร์โบ
Double kill.
ตายหนึ่ง มีไหม หัวแตก สวยสวย มีไหมมีไหม ตายหนึ่ง โอ้ยมันยิง FC เหรอ หัวแตกไปดิอุ้ยมียาฉีดอยู่ ตายหนึ่ง ไอ้นั่นน่ะ แดงแป๊ดไปดิไม่รู้เอาไม่รู้อีกว่าผมยิงแดงแป๊ดไปดิสองหัว
Rampage.
เอ้ยหัวแตกไปสองหัวเลย มันยิงไม่สนอะไรเลยอ่ะ
Killing spree.
แดงแป๊ด
Killing spree.
สวย มาดิ ตายหนึ่ง
สวยเหี้ย
สวยเพื่อนโอ้ย เยอะเกิน บวก33ตายหนึ่ง หัวแตก หัวแตก แดงแป๊ดอุ้ยเอาว่ะ
เสียงที่ไป
แดงอีกหนึ่ง อุ้ยมีตัวอีกตัวนึง
Quadra kill.
แดงสองแตกสอง บวก16ไปกันต่อนะ ตายหนึ่ง อุ้ยอุ้ยผมหนีแป๊บนึงไม่ทันว่ะ หัวแตกมาดิ มาดิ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  ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง วัด มีไหม อุ้ย โดน M79 หัวแตกครับผม มาดิ ตายหนึ่ง หัวแตก ไปต่อ ตายหนึ่งนะครับผมตายหนึ่งตายหนึ่ง เอายิงหัวไม่โดนเลย เออแตก มาดิไม่ทันว่ะเข้าวงไม่ทัน เข้าวงไม่ทันนะคุณผู้ชม
แล้ว ฮะ
อ๋อขึ้น Master เป็นที่เรียบร้อยโดยการใช้
ปิดไฟ
skin เริ่มต้น skin แจกไปตบพวกลั่นสองนะโอ้โหบอกเลยว่ามันจัดนะครับผมบอกเลยว่าใช้ฝีมือล้วนๆนะเพราะว่ามันเป็น
หรือไม่ต้องปิดก็ได้ ปิดอะไร ยังหรือยัง
skin เริ่มต้น ก็ใส่รัก Master อาตาที่3ของน้องเขาเลยก็ขึ้น Master ไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ ID นี้ก็ ID นี้ดันฟรีเช่นเคยนะครับกับ ID นี้นะครับผมก็ขอบคุณน้องคนนี้ที่เข้ามาให้ผมดันนะครับผมก็มีเคยขึ้น Master ใน 44 ด้วยเจ้าของ ID ก็อย่าลืมเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กันด้วยวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย